That big one
คุณมิยุกิยะบอกว่า ไข่มุก
looks like
ไฟอินโดหนูก็รออาจารย์เอามาลงร้านอยู่กับ มีจริงๆแต่ว่า จะเล่าให้ฟังยังไงดีล่ะ คือแบบว่า ผมไปสั่งซื้อ 3 เดือนคนขายที่อินโดนีเซียมันถึงส่งมาให้ผมแล้วส่งมาแบบขี้เหร่มาก มันขายมาเป็นเม็ดเม็ดละเท่าไหร่เหรียญก็ว่าไปผมก็ซื้อมา400เม็ดกะว่าจะได้สัก20กว่าเส้นที่ไหนได้ จริงๆแค่4เส้นครับท่านผู้ชมของดีที่เหลือเป็นตำหนิแบบร้ายแรงด้วยผมก็เลยเงียบไปก็เลยขายแค่4เส้นก่อนในเพจที่เหลือก็แต่ว่าก็ไม่ได้ happy ที่จะขายนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเผื่อท่าน
You tell me.
เผื่อแต่ละท่านจะดูแล้วมัน รับได้หรือเปล่า รับไม่ได้ <laughs> ก็ไม่ขายนะครับ
Still there?
ก็ต้องถอดแว่นเหมือนเดิม อันนี้คือตำหนิ บีบอย เห็นไหม ล้าวอย่างนี้มาเลยนะแต่มันไม่แตก แล้วก็ มีรอยแหว่งตรงนี้นิดนึง มันจะเป็นขรุขระขรุขระเหมือนกับตัวเทคไตเหมือนกับโมดาไว้เวลาเอามาทำอย่างเงี้ยถ้าเกิดไม่ถนัดหรือไม่เก่งก็จะเป็นเห็นไหมมีรอยร้าวตรงนี้ นี่ก็มีรอยร้าวตรงนี้คือหินแท้หมดอุกกาบาตเก็บหายากด้วยอยู่ในทะเลรอบๆเกาะเกาะหนึ่งของอินโดนีเซีย เนี่ยมันจะมีจุดๆอย่างเงี้ยก็คือเป็นตำหนิ ผมก็เลยขายแค่350 บาท จากเดิมควรจะเป็น 2,000 นะแต่ว่าจะทิ้งเฉยๆก็ยังไงอยู่เผื่อจะมีคนแบบว่าตำหนิพอได้เอาใส่ลงพลังงานดูซิอะไรเงี้ย350 บาทลดราคาด้วยนะลดตามไลฟ์ 25% หรือเท่าไหร่นะเจม
Use your car and pay you to use your car.
ราคาตะมุตะมิเพราะว่าช่วยกันไปผมไม่ได้ทุนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันขาดทุนยับเยินอยู่แล้ว แต่ก็
350 ลด25 เหลือ263 บาท
เหลือ263 บาทพอได้ค่าอะไรคืนก็แก๊กๆนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทุนอยู่แล้วเพราะว่ามันขาดทุนเยอะมันส่งมาอย่างเงี้ยผมก็เคลมอะไรไม่ได้ด้วยเพราะว่า คิดดู3 เดือนมันเงียบไปเลยมันเหมือนกับว่ากูโกงมึงแล้วล่ะอะไรเงี้ยผมคิดว่าผมถูกโกงไปแล้วไม่ส่งของให้ผมพอส่งมาก็ส่งมีปัญหาเยอะมาก เดี๋ยวนะมีเกรด A เดียวด้วยเอา A เดียวมาก่อน A เดียวจะราคาแพงกว่านี้แต่ตำหนิน้อยกว่านี้ เอา 2A 2A มา3เส้นที่เหลือมาด้วย เดี๋ยวจะไล่ให้ดูตั้งแต่ของตำหนิเยอะจนถึงกับตำหนิน้อยนะครับ
On the internet.
ที่ผมใส่อยู่นี่ก็ตำหนินะครับแต่ว่าตำหนิเกรด A หมายถึงว่า มันคือไม่โฟกัส มันจะดูยากหน่อยเพราะว่าเวลาผมคัดหินก็จะคัดค่อนข้างละเอียด อันนี้ตำหนิ A เดียวเดี๋ยวนะจะให้ดูหน้าตาเป็นยังไง ต้องบังนะครับ อันนี้ตำหนิ A เดียว จะมีจุดอย่างนี้ขาวๆ แล้วก็คือจะไม่เยอะบ้างก็เถอะจะดูดีกว่า ถ้าไม่สังเกตไม่อะไรก็จะไม่เห็นตำหนินะครับ เนี่ยมีรอยข่วนรอยแหว่งมีจุดๆอย่างเงี้ยจุดที่คือรอยบุ๋มเข้าไปเลยนะ ผ่านผิวหนังมันไปเลยนะ แต่ก็ยังไม่คือลูกร้าวๆจะไม่มีเลยลูกที่ร้าวลูกแตกจะไม่มีเลยไม่ใส่มาให้นะครับเพราะว่าอันนั้นคือให้เป็นเกรดอีกต่ำกว่า นิดนึงสรุปว่า A เดียวเนี่ยผมก็ใส่อยู่แล้วผมก็เห็นว่ามัน โอเค แล้วก็ 2A คือเลือกออกมาได้จากทั้งหมดเนี่ย perfect เลยมีเส้นเดียว แล้วก็อย่างที่ผมบอกผมสั่งมาประมาณ20กว่าเส้นกลายเป็นตำหนิซะเยอะเยอะกว่าของดีนะครับ สรุปว่า A เดียว เยอะกว่าเยอะกว่าเพื่อนแล้วก็ตำหนิลายๆจริงๆจะมีแค่นี้นะครับ ขายไปแล้วมีอีกบ่
เกรดบี
นี่ B ก็เยอะนะครับ <laughs> สรุปว่าขาดทุนคิดดูขาดทุนแค่ไหน อันนี้คือตั้งใจจะได้อย่างนี้ คือเกรด AA perfect หมด กลายเป็นว่าได้อันเนี้ยอย่างละครึ่งเลยตำหนิอย่างละครึ่งเลยนะครับ ก็ขาดทุนย่ำแย่นั่นแหละก็ช่างมัน ตามนั้น พูดถึงคุณสมบัติของตัวนี้ก่อนนะเพราะว่า เดี๋ยวนะ Agni Manitite ชื่อมันนะครับ คือ อุกกาบาตเวอร์ชั่นที่เป็นคล้ายๆคล้ายๆ tektite เนี่ย มันจะมีหลายเวอร์ชันหลายประเทศถ้าตกแถวแถวประเทศไทยประเทศอินโดนีเซียประเทศ ทิเบตจีนแถวๆนี้เขาจะเรียกว่าทิเบตาน ทิเบตนั่นแหละ Tibetan tektite นะครับคือสีดำๆจะเป็นขรุขระขรุขระอยู่ข้างนอก ไม่ได้เอาตัวอย่างมาก้อนดิบมันจะเป็นอย่างนั้นเจอทุกที่นะครับไม่ใช่ของไร้ค่านะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆที่จักรวาลส่งมาให้มนุษย์โลกมนุษย์โลกที่ตาดีที่เซนส์ดีก็จะได้รับไปก็จะไปเก็บเอาไปใช้อะไรบางอย่าง แล้วลูกมันก็จะมีความใสอย่างเงี้ยนะ มันจะไม่ขุ่นซะทีเดียว บางลูกก็จะขุ่นอันนี้ค่อนข้างใสมองเห็นได้ชัดเจนเนาะว่าใส แต่บางลูกก็จะขุ่นหน่อย นะครับขุ่นออกเหมือนจะเทาๆอย่างเงี้ย บางคนก็จะจัดเกรดคัดเกรดที่แบบ ใสๆล้วนๆเลย มาให้เรา แต่ของปลอมก็มีเยอะนะของปลอมเยอะมาก ปลอมโมดาไว้ปลอมจินตามณีปลอมไอ้นี่ด้วยไอ้อัคเนมณีไตนี่ด้วย เราก็เลยต้องจับพลังงานดูนะครับว่าอะไรยังไง คุณสมบัติมันจะออกแนวโมดาไว้เลยนะครับ คือ ช่วยปรับสมดุลให้กับจักระที่ 3 ของเรา หินตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆโมดาไวท์ส่วนหนึ่งตรงที่ว่า 1 ช่วยเร่งพัฒนาการทางจิต 2 ช่วยกระตุ้นจักระที่ 3 เราจักระที่ 3 ก็คือจักระแห่งการเนรมิตความสำเร็จทางโลก เป็นจักระของเป็นขุมพลังของมนุษย์โลกเรา เพราะฉะนั้น การงานการเงินเรื่องอำนาจวาสนาอะไรก็ตามแต่ทางศัพท์ภาษาบ้านเราเนาะ ก็จะช่วยได้ด้วยนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นอีกก็ มันเหมาะกับผู้นำนะครับ โดยเฉพาะผู้นำในจิตวิญญาณ มันจะช่วยกระตุ้นศักยภาพที่ซ่อนเร้นอยู่ และสัญชาตญาณหยั่งรู้ของเราให้ตื่นขึ้นมา หรือพัฒนาโดดเด่นมากขึ้นไปอีก ก็เหมาะกับพวกที่เป็นผู้นำจิตวิญญาณนะครับ เพราะว่าเป็นหินจิตวิญญาณตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับ มันมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าไข่มุกแห่งไฟศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรือ Pearl of Divine Fire นะครับ ไข่มุกแห่งไฟศักดิ์สิทธิ์เขาไปงมมานะ งมขึ้นมาจากน้ำนะครับ อยู่รอบๆเกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง มันมีชื่อเกาะนั่นแหละ ผมจำชื่อเกาะไม่ได้ ไม่ได้ใส่ลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ มันจะคล้ายๆโมดาไวท์แล้วก็เทคไตด้วย มันเป็นหินพลังงานสูงชนิดหนึ่ง แม้ว่าพลังงานจะไม่สูงเท่าโมดาไวท์ก็ตามนะครับ แต่ว่า มันก็จะช่วยกระตุ้น vibration ของเราให้สูงขึ้น ช่วยล้างชำระล้างออร่าเราให้สะอาด จากสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำที่มาเกาะ จากพลังงานชั้นต่ำที่มาเกาะได้นะครับ แล้วก็มันเป็นหินที่ช่วยปลุกพลังกุณฑลินีที่อยู่จักระที่หนึ่งของเรา ให้ตื่นขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ซึ่งกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นไปสู่มิติที่ 5 ที่ว่าเนี่ย พลังกุณฑลินีของมนุษย์ทุกคนที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางสายจิตวิญญาณสายการตื่นรู้เนี่ยกำลังค่อยๆ ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอยู่ ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะครับ มันจะค่อยๆ ปลุกให้ตื่นขึ้น ค่อยๆไหลขึ้นมาตามธรรมชาติ แต่ว่าในอัตราที่มากขึ้นกว่าสมัย100 ปีที่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ สมัย100 ปีที่แล้วนี่ต้องใช้ความพยายามอย่างมากกว่าที่พลังกุณฑลินีจะค่อยๆ ตื่นขึ้นมาได้ แต่ว่ายุคสมัยเนี้ยพลังจากจักรวาลเอ่ยที่ส่งมาช่วยมนุษย์โลก พลังจากพวก starseed lightworker เอ่ยที่แผ่พลังบวก ประคับประคองกระบวนการเลื่อนระดับขึ้นอยู่เนี่ยก็ทำให้ พลังกุณฑลินีของมนุษย์โลกเนี่ย โดยรวม ค่อยๆตื่นค่อยๆ ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สรุปว่ามันช่วยทั้งด้านจิตวิญญาณ แล้วก็ด้าน การเนรมิตทางโลกด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีให้ใช้คู่กับหินถ้าจะใช้ทางโลกนะครับ ให้ใช้คู่กับหินพวกตระกูลจักระที่ 3 ด้วยกัน เช่นไพไรท์ โมดาไวท์โมดาไวท์ก็ไม่ใช่จักระ3หรอกแต่ว่ามันก็เสริมกัน พลังของอุกกาบาตทุกๆชนิดจะเสริมกันนะครับ ส่งเสริมซึ่งกันและกัน แล้วก็ อะไรนะ กับไหมทองกับซิตรินก็ส่งเสริมกันได้นะครับ